สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยอายูต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นวันที่อายูมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอายูเนี่ยได้ประกวดดาวโรงเรียนแล้วก็ได้ชนะเลิศอันดับที่1มา ตอนนี้เนี่ยอายูพูดเลยนะคะว่าเหนื่อยมากๆ เพราะว่างานอายูเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างก็เหมือนจะกลับมาดีขึ้นนะคะ รุ่นพี่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแต่อายูก็ยังเขินๆกับรุ่นพี่อยู่นะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วรุ่นพี่ขออายูกลับมาคบเนี่ย อายูก็ยังไม่ได้ให้คำตอบเลยล่ะค่ะทุกคน อายูขอเวลาคิดหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้อายูคิดว่าตัวเราเองต้องรีบไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เที่ยงแล้วด้วย ขอเข้าสายหน่อยละกัน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ยังไงก็จะขาดเรียนไม่ได้แหละเนาะ เอาล่ะนักเรียน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้ชนะไปแล้วนะ นั่นก็คืออายูของเรานั่นเอง ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว ขอบคุณนะคะทุกคน อายูสัญญานะคะว่าจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่เชียร์อายูนะคะ โอเคอายู กิจกรรมเธอเด่นแล้วเนี่ย เธอก็ต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหม เข้าใจค่ะคุณครู ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนครับ ผมก็เครียดเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ผมคิดว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยจะชวนอายูไปกินข้าวแล้วก็ปรับความเข้าใจกับอายูสักนิดนึงอะหวังว่าฟูเมะจะไม่มากวนผมอีกนะ ผมรีบไปดีกว่า รู้สึกตอนนี้จะเป็นช่วงพักเที่ยงด้วย อายูก็น่าจะมาถึงโรงเรียนแล้วล่ะ รุ่นพี่ ฮะ เอาว่าไงฟูเมะ คือฟูเมะก็รู้นะคะว่าฟูเมะแพ้การแข่งขันครั้งนั้นไปแล้วอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกฟูเมะก็ยังจะเดินหน้าต่อไปได้แหละ ว่าแต่เย็นนี้รุ่นพี่ว่างไหมคะฟูเมะอยากไปกินข้าวด้วยอะ ฉันไม่ว่างอะฉันมีนัดกับอายูแล้ว มานะไปกับฟูเมะเถอะนะ โอ๊ยฟูเมะเธออย่ามาจับมือฉันได้ไหมเนี่ยออกไปสิ ไม่เอาฟูเมะจะไม่ยอมปล่อยมือรุ่นพี่ไปไหนทางนั้นแหละ ฟูเมะเธอจะมาจับมือฉันเพื่ออะไรอะ เอ๊ะทำไมเพื่อนๆมาช้ากันจังเลยนะ หิวน้ำเหมือนกันแฮะ ไปกดตู้น้ำกินดีกว่า เพื่อนออกไปกินข้าวกันหมดเลยอะโหเอ้ย เอ๊ะ นั่นรุ่นพี่นี่นะทำไมไปจับมือกับฟูเมะแบบนั้นน่ะ อายูเธอช่วยฉันหน่อยสิฟูเมะไม่ยอมปล่อยมือฉันเลยอะ อายูมาขัดจังหวะหรือเปล่าคะ ถ้าขัดจังหวะอายูขอโทษด้วยนะคะรุ่นพี่ โอ้ยไม่น่าเดินออกมาเลย ไม่อยากเห็นภาพแบบนี้เลยจริงๆแฮะ นี่ฟูเมะเธอรู้ไหมเนี่ยว่าเธอสร้างความรำคาญให้ฉันมากขนาดไหน ได้โปรดเถอะช่วยไปห่างๆฉันได้ไหม ไม่เอาว่ะไม่งั้นฟูเมะจะฟ้องแม่นะ เธอจะฟ้องก็ฟ้องไปเถอะฉันไม่สนใจเธอหรอก เธอนี่มันไม่ใช่เด็กที่น่ารักคนเดิมของฉันอีกแล้ว เธอปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย รุ่นพี่ใจร้ายคอยดูนะ ฟูเมะจะไม่ยอมแน่ยีอายูนั่นกับรุ่นพี่จะต้องเลิกกันคอยดู ไม่อยากยุ่งแล้วคนบ้า เอ้าอยู่ดีมาเดินผลักฉันเฉยเลย อายู อายู เธออย่าเข้าใจผิดนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ คือที่เธอเห็นเมื่อกี้เนี่ย ฟูเมะมาจับมือฉันแล้วไม่ยอมปล่อยอ่ะ ฉันตั้งใจจะมาหาเธอจริงๆนะอายู อย่างนั้นเหรอคะ อายูก็คิดว่าอายูไปเจอภาพที่ไม่ควรเห็นซะอีก ว่าแต่รุ่นพี่มาหาอายูที่ห้องนี่คือ ว่ายังไงเหรอคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า ฉันคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องมีธุระก็คุยกับเธอได้นะ คือเย็นนี้เนี่ยหลังเลิกเรียนเธอว่างไหมอะ มีอะไรไหมอะคะ คือฉันอยากจะ ชวนเธอไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนังสักเรื่องหนึ่งอะ เธอพอจะมีเวลาให้ฉันไหมอะ เอ๊ะเอายังไงดีล่ะเนี่ย จริงๆแล้วอายูก็ไปได้นะคะ แต่ว่ารุ่นพี่จะอึดอัดหรือเปล่าอะ ฉันไม่อึดอัดหรอกอายูนะ ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ เธอไปกับฉันนะ ก็ได้ค่ะรุ่นพี่ วันนี้อายูยังไม่มีงานค่ะ เพราะว่าอายูเคลียร์งานถ่ายไปหมดแล้ว ยังไงวันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนังด้วยกันก็ได้ค่ะ โอเคอายู ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นฉันมารับเธอนะ เออ โอเคค่ะรุ่นพี่ ในที่สุดเนี่ยผมก็กล้าชวนอายู โอ้ยดีใจเป็นบ้า รีบๆเรียนดีกว่า เย็นนี้เนี่ยจะได้มาพาอายูไปดูหนังแล้วก็กินข้าว อะไรกันเนี่ยทุกคน อยู่ดีๆ รุ่นพี่ก็มาชวน ไปดูหนังไปกินข้าวเฉยเลยอะ ก่อนหน้านี้เนี่ยยังรำคาญอายูอยู่เลย โอ้ย อายูจะทำยังไงดีนะ จริงๆเราก็แบบ รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ เพราะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมอายูถึงได้หน้าแดงขนาดนี้เนี่ย อายูมีความสุขอยู่จริงๆใช่ไหม ตกเย็นวันนั้น เย็นแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเลิกเรียนแล้วล่ะครับ ผมมารอรับอายูอยู่หน้าห้องดีกว่า วันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะกลับบ้านกันแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่เรามีนัดสำคัญว่าแต่รุ่นพี่หายไปไหนนะ เอ๊ะ อ้าว รุ่นพี่คะ เอ้า อายูมาแล้วเหรอ เธอหิวไหม วันนี้ฉันจะพาไปกินข้าวนะ เราจะไปที่ไหนกันดีอะ ที่ไหนก็ได้ค่ะรุ่นพี่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปกินข้าวที่ห้างกันนะ ฉันรู้สึกว่ามันจะมีร้านเปิดใหม่ด้วยอะ เธออยากกินไหม ได้ค่ะ อายุไม่มีปัญหาเลย เราไปกันเถอะนะอายุ ไปกินข้าวกัน เอ๊ะ รุ่นพี่จับมือแบบนี้เราจะไม่เป็นอะไรหรอคะ จะไปสนใจใครล่ะ เราไปกินข้าวกันสองคน ฉันไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะ โอเคค่ะรุ่นพี่ โอ้ยทุกคน เขินชะมัดเลยอะ ฮะ ที่เนี่ยเหรอคะรุ่นพี่ ใช่ ที่นี่ก็คือร้านแม็กไง เป็นร้านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเปิดในเมืองของเราด้วยนะ โอ้โห ร้านใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นฟาสต์ฟู้ดนี่นา ก็ฉันรู้ว่าเธอชอบกินนะสิ ไปเฮียตัวแสบ ไปหาข้าวกินกันในนี้ดีกว่านะ โอเคค่ะ โห ที่นี่ใหญ่เหมือนกันนะคะรุ่นพี่ เธอลองไปดูก่อนไหมว่าที่นี่เนี่ยชั้นบนมีอะไรบ้าง เอางี้ละกันเดี๋ยวเธอลงมาฉันสั่งอาหารไว้ให้เธอกินนะ ฉันจำได้ว่าเธอชอบกินอะไรบ้าง โอเคค่ะรุ่นพี่ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ โหทุกคนที่นี่เนี่ยก็คือที่ใหม่ด้วยนะคะ รู้สึกว่าชั้นล่างเนี่ยจะเป็นโซนนั่งทานอาหาร ส่วนอันนี้ก็ อ๋อ เป็นห้องน้ำ ว้าว ห้องน้ำหรูมากๆเลยล่ะค่ะ อายุชอบที่นี่ชะมัดเลย ร้านนี้รองรับลูกค้าได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นร้านที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยด้วยอะ สุดยอดเลย
1 hour later.
ปาอายุอิ่มหรือยัง เฮ้ยอายุกินเกลี้ยงแล้วค่ะแล้วอายุก็เอาทุกอย่างไปเก็บเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูหนังกันเถอะ ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้ว หนังกำลังจะฉายแล้วล่ะ ปาอายุ รุ่นพี่คะอายุเดินเองก็ได้ ไม่เอาอ่ะ นานๆฉันจะมากินข้าวกับแฟนแบบนี้ทีนึง ฉันขอมีความสุขแบบนี้ของฉันแล้วกันนะ โหยรุ่นพี่เวอร์ไปหรือเปล่าคะ ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันนะอายุ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เลิกกัน อีกอย่างหนึ่งฉันก็แค่อยากจะบอกว่าความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอเนี่ย มันไม่ได้น้อยลงไปเลยนะ เอ๊ะ ตอนนี้มืดแล้วด้วยนะคะรุ่นพี่เราไม่ต้องกลับบ้านหรอ ไปดูหนังก่อนแล้วกันยายตัวแสบ เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านอีกทีนึงเนาะ เอ๊ะ รุ่นพี่ นี่มันที่ไหนกันคะเนี่ย ก็ตรงนี้ไงโรงหนังเปิดใหม่ในเมืองของเราอะวันนี้เนี่ยฉันจะพาเธอมาดูหนังที่เนี่ยแหละอายูชอบไหม ใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ ปะเรารีบเข้าไปดูหนังกันดีกว่า วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่จะฉายให้ดูด้วย เดี๋ยวฉันซื้อตั๋วให้เธอก่อนนะอายู โอเคค่ะ นั่งรอตรงนี้เหรอ เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย ปกติอายุก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูหนังในโรงหรอกนะคะ แต่ว่ารอบเนี้ยมาดูก็ได้ จริงๆแล้วอายุค่อนข้างกลัวที่ที่มันมืดๆมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมนะถึงมากับรุ่นพี่แล้ว เหมือนเรารู้สึกว่าเราจะไปดูกับเขาที่ไหนก็ได้อะ พี่ชายคะพี่ชาย เออ ว่าไงหนุ่ม จะดูหนังเรื่องอะไรดีเหรอ วันนี้มีฉายหลายเรื่องเลยนะ คือผมเองเนี่ยอยากให้พี่ชายช่วยผมหน่อยอะครับ ฮะ ช่วยเรื่องอะไรอยากจะให้ฉันช่วยเรื่องอะไรไหนนายลองพูดสิ วันนี้โรงรอบดึกผมขอเหมาทั้งโรงเลยนะคะพี่ชาย ห้ามให้ใครเข้าเด็ดขาด เอ้ย จะไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย พาน้องผู้หญิงเข้าไปแค่คนเดียวด้วย โอ๊ย ไม่ใช่ค่ะพี่ชาย คืออย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยผมมีแผนที่จะง้อแฟนของผมอยู่ แล้วแฟนของผมอะตอนนี้เขางอนหนักมากเลยล่ะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะให้พี่ชายเปิดเพลงแบบหวานๆ แล้วก็เอารูปของเขามาเปิดในโรงแค่นั้นล่ะครับ นอกนั้นเดี๋ยวผมจัดการเอง โอเค ได้เลยเต็มที่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวแผนนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง น้องพาแฟนเข้าไปดูหนังข้างในได้เลย ขอบคุณนะคะผมปาอายุ เรียบร้อยแล้วฉันได้ตั๋วแล้วไปดูหนังกันเถอะ โอเคค่ะรุ่นพี่ดูเรื่องอะไรคะ ไม่บอกหรอกนะเอาเป็นว่ารับรองว่าโรแมนติกมากๆเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งที่แบบดีๆดูกันนะ โห โรงหนังที่นี่นี่ใหญ่ชะมัดเลยล่ะค่ะ งั้นอายูขอนั่งแบบตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตั๋วเขาบอกนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ เป็นยังไงอายูเธอชอบที่นี่หรือเปล่า เออ ก็ชอบนะคะ แต่อายุไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลย เอ๊ะ แต่ทำไมวันนี้โรงหนังถึงไม่มีคนล่ะคะทั้งที่เป็นโรงใหม่ ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย เธอจะบ้าเหรอ ไม่มีผีที่ไหนทั้งนั้นแหละ วันนี้เนี่ยมันก็เป็นวันพิเศษอะฮะ โอ้วันพิเศษอะไรคะรุ่นพี่ อ๋อเปล่าหรอกไม่มีอะไร ดูหนังเถอะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันมีตุ๊กตาหมีออกมาเต็มไปหมดเลยอะคะ นั่นอายูนี่นา คืออะไรคะรุ่นพี่ อยากจะสารภาพกับเธอว่าฉันรักเธอมาก ส่วนเรื่องฟูเมะเนี่ย ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันไม่เคยคิดแม้แต่จะล่วงเกินฟูเมะหรือว่าจะคิดเกินเลยไปมากกว่าคำว่าพี่น้อง เธอเชื่อฉันเถอะนะ วันนี้ฉันเหมาโรงหนังเพื่อจะมาบอกเธอว่า ฉันรักเธอจริงๆนะอายู เธอพอจะให้อภัยฉันได้ไหม ถ้าเธอคิดว่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดมันเป็นเรื่องใหญ่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะอายู เอ๊ะ เออ จริงๆแล้วอายูก็ รู้สึกไม่ได้ต่างจากรุ่นพี่หรอกค่ะ อายูก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะรุ่นพี่ แต่ว่าที่ผ่านมาอายูก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่ ถ้าเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่ก็โอเคค่ะ อายู โอเค ขอบคุณนะยัยตัวแสบ โอ้โห ดีนะที่ฉันแอบตามมา มาง้อกันซะหรู มีพ็อปทั้งมีหมี แถมจูบกันกลางโรงหนัง ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นยามวิกาลด้วยซ้ำ ฉันไม่อยากแพ้แกนางอายู ฉันไม่อยากแพ้ แล้วฉันก็จะไม่มีวันแพ้ด้วย ฉันคิดว่านะ เรื่องนี้ฉันต้องถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็เอาไปส่งให้กับต้นสังกัด ไม่สิ เอาไปส่งให้นักข่าวดีกว่า